แฟนคลับจัดเต็มได้ของขวัญร้อยล้าน ยังยังอยู่ที่เดิมใช่ยังอยู่ที่เดิม
ยังนับไม่เสร็จ อ๋อ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เรียกว่านาทีนี้ต้องหลีกทางให้คู่จิ้นสุดฮอตอย่างหลิงออมแบบด่วนๆเลยล่ะค่ะ เพราะมีแฟนคลับนะคะจัดเซอร์ไพรส์เปย์จุกๆให้ทั้งคู่ถึงร้อยล้าน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยว่านาทีนี้ไม่ว่าเจนไหนก็ต้องรู้จักคู่จิ้นสุดฮอตอย่างหลิงออม เพราะว่ามาเจอกันทีไร ก็ทำเอาต่อมฟินทำงานเหยินกันไม่หยุด หลังประสบความสำเร็จสร้างกระแสถล่มทลายในซีรีส์ Girl Love อย่างใจซ่อนรักเมื่อปีที่แล้ว ที่ได้รับความนิยมสุดๆ แต่กระแสคู่จิ้นและฐานแฟนคลับก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดตลอดจนโด่งดังไกลมีแฟนคลับชาวด้อมเจ้าความรัก ทั้งชาวไทยและก็อินเตอร์อย่างล้นหลาม แถมยังมีพรีเซนเตอร์รุมอีกเพียบ และตอกย้ำความปังอย่างต่อเนื่องไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เมื่อหลิงหลิงคองและออมกรณพัฒน์สองสาวสวยโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้ง ด้วยการเปิดตำนานรักครั้งใหม่ในซีรีส์เพียงเธอ Only You The Series แนวโรแมนติกดราม่าแอคชั่นด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูความเคมีฟุ้งเกินต้าน จนทำให้ซีรีส์เพียงเธอ ที่แสดงโดยหลิงออมออกฉายปุ๊บบอกเลยว่า แฮชแท็กเพียงเธอ อี พี หนึ่ง ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งเทรนด์ ทวิตเตอร์ หรือแพลตฟอร์ม X ในไทย และอันดับสามเทรนด์ X โลก ฟีเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาแบบร้อง Oh my god เห็นจะเป็นเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับที่เปย์หนักยิ่งใหญ่อลังการเวอร์ มีมูลค่าถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท จนต้องใช้รถสิบล้อขนกลับกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งต้องเล่าย้อนก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนเกิดของทั้งคู่ โดยในงานวันเกิดของหลิงหลิงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา แฟนๆ ก็ได้เปย์ของขวัญแบบช่ำๆ ด้วยการทำซุ้มเงินขนาดยักษ์หลายสิบซุ้ม เงินสดมาเป็นชั้นๆ ทองคำจากแม่จีนอย่างเดียวก็ปาไปแล้ว หนึ่งจุดสาม ล้านบาท แล้วก็ยังมีของขวัญอื่นๆ รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ทางด้านของสาวออมที่เกิดเดือนเดียวกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก็ไม่แผ่วค่ะ โอบล้อมไปด้วยความรัก แฟนคลับชาวจีนได้เช่าตึกมาลีนนท์จัดโปรเจกต์วันเกิดที่ใครเห็นแล้วก็ต้องอึ้ง เพราะว่าด้วยช่อดอกไม้เอ่ย หัวใจเอ่ย คือเต็มไปด้วยเงินเป็นชั้นๆทั้งหมดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีทองคำแท่งอีกด้วย เรียกได้ว่ายังไม่ทันถึงวันเกิดจริงๆ ก็เปย์แบบจุกๆ แฟนๆก็คือรักแล้วก็เอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะซึ่งงานนี้หลิงออมก็ควงคู่มาออกรายการสามแซบด้วย โดยในช่วงหนึ่งหลิงหลิงได้เปิดใจถึงของขวัญจากแฟนๆว่า ตอนนี้ของขวัญยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ ทำเอาพิธีกรอย่างแอปทักษะออนและก็แม่ชมถึงกับอึ้ง ซึ่งแอปถึงกับเอ่ยปากว่าอาจจะไม่ถึงร้อยล้านแต่เป็น เก้าสิบเก้า ล้าน จนได้ข่าวว่าขนกลับไม่ไหวต้องรอรถมาขนโดยออมบอกว่าคือเขาจะทำเงินเป็นปราสาทเป็นรูปก้อนเงิน ก็คือแกะที่งานไม่ได้ต้องเอารถสิบล้อขนมาที่โรงงานของคุณพ่อ ก่อนที่จะแกะเนี่ยก็ต้องยกมือสาธุ ขอให้แกะออกมานับได้ เก้าสิบเก้า ล้าน ซึ่งแอปก็ได้แซวไปทันทีเลยว่า ก้าสิบเก้า ล้านรวมทองหรือยังคะ ทองอีก ยี่สิบหก บาทเลย ทำเอาคนน้องอย่างสาวออมเนี่ยรีบชี้ไปที่คนพี่อย่างหลิงหลิงทันที บอกว่าทองจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับซื้อให้ทั้งคู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่ากี่บาทไม่เพียงแค่นั้นทั้งคู่ยังรู้สึกซาบซึ้ง ได้รับถึงพลังของการ support สุดๆ เพราะว่าแฟนๆเจ้าความรักทั่วโลก มีการรวมพลไปบริจาคเลือด พร้อมกับระดมทุนไปยังมูลนิธิต่างๆอีกด้วย โอ้ยโดนแฟนคลับเปย์หนัก support ขนาดนี้ แล้วคู่จิ้นสุดฮอตจะหนีไม่พ้นคู่ของหลิงออมได้ยังไงล่ะคะ และเชื่อว่าความฮอตของทั้งคู่ไม่หยุดอยู่เท่านี้แน่ ยังคงสร้างปรากฏการณ์มีผลงานให้ชาวเราได้ใจฟูร้องว้าวๆอีกแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกันในงาน Feed X Khaosod Award สองพันยี่สิบห้า งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี มอบกำลังใจให้กับผู้ทำงานทางเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ครอบคลุมอุตสาหกรรมบันเทิง รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ ภายใต้ธีม Creative Space for Everyone พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับทุกคน ที่พารากอนฮอลล์วันที่ สิบสาม กันยายนนี้ แล้วเจอกันนะคะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ